แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าค่อนข้าง ก่อนหน้านี้ค่อนข้างคิดนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมมันมีคำว่ามือใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยคนในกองหรือคนในทีมจะไว้ใจไหมแต่ว่าพอได้มาร่วมงานหรือทำงานจริงๆต้องบอกว่าขอบพระคุณทีมงานแล้วก็ผู้จัดมากๆที่ ให้ใจกันน่ะพอทุกคนน่ะร่วมแรงร่วมใจกันน่ะมันเลยทำให้เบนไม่รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยจะยังไงดีเขาโอเคไหมเราโอเคไหมมันกลายเป็นว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะมันลื่นไหลมันไปได้ด้วยดีแล้วก็ มัน คือมันยังไม่มีปัญหาอะไรให้เบนรู้สึกว่าจะทำไม่ได้เลยครับตอนนี้ตั้งแต่ทำ
อืม อืมกดดันหรืออะไรไหมหนักใจอะไรไหมกับการเป็นผู้กำกับที่ต้อง
เชื่อป่ะความรู้สึกความกดดันอะไรทั้งหมดอะเบนรู้สึกก่อนหน้าที่จะมาทำ
อืม
ก็คิดว่าคงกดดันแหละคงอะไรแหละแต่พอมาทำปุ๊บอะมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยอะมันเหมือนแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราศึกษามาเราชอบมาตั้งแต่เด็กอะ มัน1 2 3 4มันถูกต้องหมดเลยอะรายละเอียดที่เราชอบที่เราดูมาตั้งศึกษามาเรียนมา
อืม
มันเอามาใช้ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยอะครับ
อืมน้องๆมันกำกับยากอะไรอย่างนี้ไหมเบนหลายๆคนแบบว่าอาจจะรวมตัวกันจุจี้วอแวร์บอกอะไรมีไหมก็กำกับยากไหม
น้องๆใช่ไหม สำหรับน้องๆ เหมือนกันคือเบนซ์รู้สึกว่าเบนซ์โชคดีหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าอย่างตัวน้องๆเองอ่ะเบนได้มีโอกาสได้
อืม
casting ตั้งแต่ทีแรกเบนก็จะเอาแต่คนที่แบบเก่งๆมาพอได้คนเก่งๆมาเนี่ยค่อนข้างทำงานง่ายครับเราบอกอะไรเราให้อะไรไปเนี่ยเขาให้ใจเต็มที่กลับมาเลยอ่ะอย่างที่บอกว่า ถ้าจะบอกว่าเป็นโชคเป็นดวงเนี่ยก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า ตั้งแต่เบนทำงานมานักแสดงก็ยังมีปัญหาทีมงานก็ยังไม่มีปัญหาคือไอ้ปัญหาเล็กๆน้อยๆมันมีนะครับผมแต่ว่ารู้สึกมันผ่านไปได้ทั้งหมดเลยไม่ทำให้เราเป็นอุปสรรคได้เลยครับ
อืมคาดหวังกระแสอะไรขนาดไหนอ่ะมากน้อยแค่ไหน
อ๋อโอเคอย่างที่บอกตอนเมื่อกี้นี้คือกระแสเนี่ยต้องยอมรับเบนไม่ได้อยู่ในไม่ได้มีเขาเรียกอะไรอะความรู้สวัสดีครับไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของกระแสที่แบบว่าเอ้ยจะทำยังไงให้ดังหรือว่าในการ marketing PR อะไรฮะเพราะฉะนั้นก็จะยกหน้าที่นี้ให้เป็นฝั่ง PR ก็ marketing ไปแต่ถ้าคาดหวังในเรื่องของภาพยนตร์ในเรื่องของภาพของ คุณภาพของซีรีส์เนี่ยเป็นคาดหวังมากคือตัวเบนเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราศึกษาเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นเราต้องทำออกมาให้ดีเรื่องภาพเรื่องคอนเทนต์ครับเรื่องนักแสดงเนี่ยครับเรื่องการแสดงทั้งหมดเนี่ยเบนจะคาดหวังพวกนี้มากๆคือรับรองได้ว่าต้องดีมากๆถึงจะแบบหลุดออกไปให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยนะครับ
อืมอย่างเราเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยพออะไรมันใหม่ๆแน่นอนคอมเมนต์เนาะ เรียกว่าเลี่ยงยากเบนเราเตรียมไหมรับมือว่าแบบอุ้ยทำไมอันนี้ก็ไม่ถึงมันจะมีแบบ
อ๋อ
พวกช่างติช่างก่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
โอเคจริงๆแล้วว่าในส่วนของเบนน่ะ ถ้าเกิดว่าติได้นะครับติมาเลยจะได้รู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะอะไรเงี้ยเพราะก็ต้องยอมรับจริงว่ามือใหม่จริงๆเนี่ยในส่วนนี้แหละที่เบนอาจจะต้องไปรอดูกันว่า โอเคใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยครับอันไหนที่เราเอามาย่อยแล้วมาปรับได้ทำให้งานเราดีขึ้นเนี่ยก็จะพยายามเอามาปรับให้ได้มากขึ้นครับก็ช่วยกันติช่วยกันคอมเมนต์ได้ครับถ้า
อืม อืม
แล้วก็งานต่อๆไปเงี้ยเราจะได้ทำได้ดีไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมเรื่องต่อไปมี plan ไว้หรือยังหรือยัง
โอ้โหนี่แค่ช่วง quarter แรกของปีนะครับ
เออ
มี quarter ที่2 3 และ 4 ทั้งปีนี้ถึงบอกว่าเราคือทำงานกันทั้งปีเลยที่เราถ่ายทำงานกันทุกวันนี้ครับไม่ได้ทำแค่
อืม
quarter แรกเราทำ2 3 4 ด้วยมีรายการเพลงด้วยเรียลิตี้
อืม
24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ มีรายการอีกเยอะแยะเลยครับมีซีรีส์ปลายปีด้วยที่เบนจะเป็นผู้จัดเองแล้วก็ทำเองซีรีส์ที่เบนเป็นคิดบทเองทำเองเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกอะเบนชอบเรื่องเบื้องหลังอยู่แล้ว
อืม
ที่ผ่านมาเบนมีเวลาว่างอะเวลาว่างของเบนบางทีก็จะไปเขียนบท นะครับทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะไปใช้กับอะไรแต่เราก็จะมีบทของเราที่เราอยากจะทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นก็
เออ
รอดูปลายปีอันนี้ทำเองทั้งหมดเลยใช่
เบื้องหน้าคือเทแล้วเหรอเธอเบื้องหน้ามีไหมหรือไม่เอาแล้วอ๋อ
ครับ เบื้องหน้ามี อย่างที่บอกคือของเบนซ์เนี่ยนอกจากเป็นผู้กำกับใช่ไหมครับเบนซ์จะมาดูแลในฝั่งของค่ายเพลงของบริษัทด้วยนะครับก็จะมีน้องๆศิลปินนอกจากน้องๆศิลปินแล้วเนี่ยเราก็ทำให้น้องๆใช่ไหมแต่แบบเรารู้สึกว่า เราคิดไอเดียได้ว่าออกของเราไปก่อนไหมให้น้องๆเห็นก่อนว่าเฮ้ยการทำงานเป็นไงเพราะน้องๆก็จะใหม่ในหลายๆเรื่องเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าด้วยตัวเราด้วยมีไอเดียที่รู้สึกว่า
อืม อืม
มันมีเพลงมีแบบรูปแบบที่เราอยากจะทำนอกเหนือจากรูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพลงใหม่ของเบนซ์ที่จะ on air ในช่วง quarter ที่3 นะครับผมเตรียมฟังเลยเตรียมดูได้เลยครับเป็นแบบอู้ฟู่แบบว่าโหเวอร์วังอะไรอย่างนั้นครับเป็น
อืม